ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 มกราคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ไปก่อนนะ อิกาโร่โพสต์อำลาแมนยูอย่างสุดซึ้งทำสาวกเรดอาร์มี่นั้นซึ้งกันไปตามกัน เพราะว่าล่าสุดนั้นโอเจน อิกาโร่หัวหอกตัวยืมโพสต์อำลาทุกคนที่สโมสรเป็นที่เรียบร้อย พร้อมอวยพรให้ปีศาจแดงนั้นซิลแชมป์2รายการใหญ่ในซีซั่นนี้ โดยโอเดียน อิกาโร่กองหน้าสัญญาเช่าของทางแมนยูนะฮะสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโพสต์ข้อความอำลาทีมปีศาจแดงลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่สัญญายืมตัวจากทางเซี่ยงไฮ้กินแรงเซินหัวสโมสรดังในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกจะหมดสัญญาอายุลงในวันที่ 31 มกราคมที่ถึงนี้ทั้งนี้หัวหอกชาวไนจีเรียวัย 11 ปีรายนี้ทำประตูให้กับทางแมนยูนั้นไปทั้งสิ้น 5 ประตู จากการลงเล่นรวมทุกรายการทั้งหมด 23 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางเซี่ยงไฮ้แบบสัญญายืมตัวเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้ว แต่เขาได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยากมากเลยนะที่ได้เห็นความฝันนี้กลายเป็นความจริง แต่ผมเนี่ยก็ขอยกชัยชนะครั้งนี้ให้กับพระเจ้าที่ช่วยให้ผมได้เติมเต็มความฝันอันแสนยาวนานของผมในการได้สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในฐานะผู้เล่นและก็ได้เป็นตัวแทนของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ถือเป็นเกียรติที่ผมจะเก็บไว้ในใจตลอดไป ถึงผู้จัดการทีมผมอยากจะขอบคุณที่ไว้วางใจผมและก็เชื่อมั่นในตัวของผมยามที่หลายๆคนนั้นไม่เป็นใจถึงเพื่อนๆของผม ผมจะคิดถึงพวกคุณทุกคนมันมีความสุขและก็สนุกทุกครั้งกับการตั้งตารอที่จะลงซ้อมเพื่อใช้เวลาในการอยู่ด้วยกันและผมก็ขออธิษฐานให้พวกเรานั้นได้ทั้งแชมป์ลีกและก็ FA ครับในปีนี้ สำหรับแฟนๆทั่วโลกนั้นแฟนบอลแมนยูนะฮะเราคิดถึงพวกคุณนะแต่เราก็ได้ยินเสียงเชียร์ของพวกคุณจากแดนไกลเสมอเราอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆที่ได้เห็นพวกคุณนั้นกลับมาเชียร์บนอัฒจันทร์กันอีกครั้ง ผมจะยังคงเป็นและก็เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดไปในเมื่อใจมันสีแดงแล้วก็จะสีแดงตลอดไปขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอให้พระเจ้าคุ้มครองอิกาโรโพสต์ข้อความสุดซึ้งครั้งสุดท้ายของตนเองลงบนอินสตาแกรมนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้คุณพี่รัศมีแขของเรานะก็จากกันด้วยดีก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกันนะครับผมงานนี้ขอเป็นแฟนผีแดงตลอดไปก็แล้วกันครับสู้ๆนะฮะโอเดียนอิกาโร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ พักแรชฟอร์ดส่องไลน์อัพแมนยูจะบู๊เชฟฟิลด์เย็นนี้ โดยเรามาดูคาดการณ์ 11 ตัวจริงของแมนยูกันดีกว่านะครับในเกมที่ต้องพบกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเชื่อมาเลยว่ามาคัสแรชฟอร์ดนั้นได้พักหลังเจ็บมาจากเกมที่พบกับทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน โดยทางโอเล่ กุนนาร์ โซลชานะผมผู้จัดการทีมของแมนยูจากฝูงศึกฟุตบอลอังกฤษจะนำทัพปีศาจแดงนั้นต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดในคืนวันพุธที่ 27 มกราคมนี้ก็จะเตะกันเวลา 3:15 น. ตามเวลาประเทศไทย โดยเกมนี้โซชาจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วอย่างแบรนดอน วินเรียน มาร์กอส โรโฮ และก็ฟิลโจนขณะที่ฟากุนโด เปเยสตรีติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง ส่วนมาครับแรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งยังต้องรอเช็คความฟิตกันก่อนนะฮะหลังเจ็บหัวเข่าจากเกม FA คัพรอบ 4 ที่เฉือนชนะลิเวอร์พูลไป 3-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้นัดนี้อาจจะได้พักบ้างอย่างแน่นอน โดยโซชาคงจะยึดระบบ 4-2-3-1 โดยมีดาบิด เด เคอาในตะวันทีมชาติสเปนกลับเฝ้าเสาตัวจริงหลังเปิดทางให้กับทางดีนแฮนเดอร์สันได้ลงเล่นบ้างในเกม FA คัพส่วนแบ็กโฟจะใช้อาราบิสกายืนแบ็กขวาส่วนด้านแบ็กซ้ายจะให้ลุคชอทำหน้าที่ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะยังเป็นตัวหลักในเกมนี้โดยได้จับคู่กับทางเอริกไบยี่ที่ได้พักมาในฟุตบอลถ้วยนั่นเองส่วนด้านกองกลางตัวตัดเกมให้คู่เนมันยามาติสกับเฟร็ดนะฮะทำหน้าที่ส่งผลให้สกอตต์แม็กโทมิเน่ต้องถอยกลับไปเป็นตัวสำรองเพื่อได้โอกาสในการพักกันบ้างอีกครั้งขณะที่3ตัวรุกทั้งพาบาบ้าและก็แรชฟอร์ดนั้นมีโอกาสจะได้พักในช่วงที่ผ่านมาหลังได้ลงเล่นตลอดทั้งเกมส่งผลให้เมสันกรีนวูดจะได้ยืนฝั่งขวาและก็อองโทนี่มัสยานประจำการด้านซ้ายโดยให้บรูโน่เฟอร์นันเดสคอยทำเกมอยู่ด้านหลังเอสันคาวานี่ที่จะรับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้านั่นครับโอ้โหนะฮะจัดชุดใหญ่เลยนะเนี่ยผมว่างานนี้ชุดใหญ่ชุดนี้จัดหนักอย่างแน่นอนก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โซชาให้เครดิตคาวานี่ที่ช่วยกรีนวูดคืนฟอร์มกลับมาเก่งจนได้ โดยชางโอเล่กุนโซชานะผมกุนซือของแมนยูออกมาให้เครดิตเอดิสันคาวานี่ที่ทำให้เมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้อีกครั้ง โดยของหอกวัยรุ่นนะผมฟอร์มตกอย่างน่าใจหายในฤดูกาลนี้หลังยังยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวจากทั้งหมด 16 นัดก่อนที่เขาจะซัดลูกสำคัญในเกมที่ผีแดงนั้นเอาชนะคู่แข่งคู่แค้นอย่างลิเวอร์พูลไป 3-2 ในศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขาคนนี้จบสกอร์ที่อย่างสุดยอดเลยนะฮะโดยรับบอลเปิดยาวจากทางมาคัสแรชฟอร์ดก่อนจะยิงเสียบเสาไกลเข้าไปไปน่าสังเกตมาว่าคาวานี่คนนี้ตรงเข้าไปหาเขาพร้อมกับพูดบางอย่างออกมาโดยล่าสุดโซชาก็แสดงความเชื่อมาว่าในช่วงเวลาที่กรีนวูดใช้ในการซ้อมกับหงหอกตัวเก่านั้นเริ่มผลิดอกออกผลแล้วโดยเขาได้บอกว่าเราคิดว่าเมสันนั้นจะสำคัญอย่างมากมายในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้นะแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าตัวเขาเอง เขายิงประตูเวสต์แฮมขณะที่กลับมาได้ทำได้อีกครั้งและก็คาดว่าจะเดินหน้าต่อไป เขาก้าวไปข้างหน้าเขาโตขึ้นเขาเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นและเขาก็ซ้อมกับทางเอสันคาวานี่มาครึ่งซีซั่นแล้ว เขาเรียนรู้เรื่องดีๆมากมายและใครก็ตามทีที่ไม่ได้เรียนรู้จากนักเตะอย่างเขาหรือบรูโน่เฟอร์นันเดสหรือผู้เล่นที่เรานำกลับเข้ามาก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ ผมมั่นใจมาว่าเมสันจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้พร้อมทำประตูและก็จะมีแอสซิสต์นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะโซชาก็ยกเครดิตนี้ให้คาวานี่จริงๆที่สามารถช่วยให้กรีนวูด สามารถยิงประตูได้นัดที่เจอกับทางหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แฟนแมนยูกลับมาเฮเมื่อทางโซชายันมาว่าแรชฟอร์ดนั้นพร้อมฟัดเชฟฟิลด์ในค่ำคืนวันนี้ เดี๋ยวทางอุลเล่กตชานะผมกุนซือของแมนยูคอนเฟิร์มว่ามาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงคนสำคัญพร้อมจะช่วยทีมในเกมดวลกับทางเชฟฟิลด์ในวันนี้พร้อมชี้เมสันกรีนวูด ฟอร์มพีคอย่างแน่นอนในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น โดยนั้นอมโอเล่กตชานะผมผู้จัดการทีมของแมนยู ยืนยันมาว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าคนเก่งฟิตสมบูรณ์แบบและก็พร้อมจะลงสนามช่วยทีมในเกมฟุตบอลอังกฤษนัดที่ปีศาจแดงนั้นมีคิวเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดโดยกับทางเชฟฟิลด์ในวันพุธที่ 27 มกราคมนี้ โดยเวลานี้แมนยูนั้นกำลังในช่วงฟอร์มร้อนแรงนะฮะหลังไม่แพ้ในเกมลีกมาทั้งหมด 13 นัดติดต่อกันอย่างไรก็ตามแรชฟอร์ดนั้นเหมือนมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนหลังถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 86 พร้อมมุ่งหน้าเข้าสู่อุโมงค์ทันทีในศึกเกม FA คัพรอบ 4 ที่ปีศาจแดงเปิดบ้านพิชิตลิเวอร์พูลสุดมันไป 3-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาชว่าล่าสุดนะฮะโซชาเนี่ยคอนเฟิร์มมาว่าดาวยิงวัย 3 ปีรายนี้พร้อมลุยกันต่อในเกมวันพุธนี้ ใช่มาคัสแรชฟอร์ดพร้อมลงเล่นเขาซ้อมได้ตามปกติเมื่อเช้านี้ผมคิดว่าเขาเจ็บเล็กน้อยที่หัวเข่านะแต่น่าจะโอเคตอนนี้ทีมเราดูแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมายนายใหญ่แมนยูคนนี้ได้กล่าวนะฮะ พร้อมกันนั้นโซชาเนี่ยยังแสดงความมั่นใจมาว่าเมสันกรีนวูดหัวหอกดาวรุ่งจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งซีซั่นหลังหลังกดประตูตามตีเสมอลิเวอร์พูลไป 1-1 แบบสุดคมในเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเขาได้บอกว่าผมคิดว่าเมสันนั้นจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากมายนะในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเขาได้ซ้อมกับทางเอสันคาวานี่มาครึ่งฤดูกาลแล้วใครบ้างล่ะที่จะไม่ได้เรียนรู้จากนักเตะอย่างเขา ผมมั่นใจเหลือเกินมาว่าหลังจากนี้เมสันกรีนวูดจะทำประตูและก็แอสซิสต์ได้อีกเพียบเลยนะ ปัจจุบันแมนยูนั้นรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงนะฮะโดยมีทั้งหมด 40 แต้มจากการลงสนามแข่งทั้งหมด 19 นัด ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่แค่ 1 แต้มเท่านั้น นะปัจจุบันนี้นะผมเป็นว่างานที่ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าแรชฟอร์ดนี้จะลงเป็น 11 ตัวจริงหรือว่าจะลงเป็นตัวสำรองในค่ำคืนวันนี้ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เข้าใจได้นะโซชายอมรับฟันเดอร์เบกไม่แฮปปี้ต้องนั่งสำรองอย่างต่อเนื่อง โดยงานนี้นะผมทางโอเล็กนาโซชานะฮะนายใหญ่ของทางแมนยูที่ดังในศึกฟุตบอลอังกฤษยอมรับว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกไม่ได้มีความสุขกับการต้องนั่งดูเพื่อนๆลงสนามในเวลานี้ตามการรายงานจากเดอะการ์เดียนนั่นเอง โดยกองกลางชาวดัตช์นะผมย้ายมาจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมปีศาจแดงได้เลยโดยกุนซือชาวนอร์วีเจียนคนนี้ได้กล่าวว่าเขาเข้าใจดีถึงความรู้สึกของลูกทีมแต่ก็เชื่อมาว่าเจ้าตัวนั้นจะสามารถช่วยทีมได้ต่อไป ผมจะไม่บอกว่าดอนนี่คนนี้มีความสุขหรอกนะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องการจะลงเล่นให้มากกว่านี้ เรามีนักเตะที่เล่นได้ดีมากในตำแหน่งของเขา แต่มันก็จะไม่ใช่ว่าเราจะสามารถส่งเขาลงสนามได้ เขาอาจจะเป็นตัวตัดสินเกม เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจลึกซึ้ง แล้วเขาก็รู้ว่าตนเองดีพอแค่ไหน โซชาคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ทางโซชาก็บอกเลยว่าฟันเดอร์บีคนนี้เขาก็ไม่น้อยใจอย่างแน่นอน เขารู้ว่าเขาควรจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของเดอะเบค และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ